เมื่อกี้มีใครทำอะไรผมหรือเปล่าครับ ผมหางานทำครับ แต่ผมไม่รู้ว่างานผมเนี่ยอยู่ที่ไหน คุณพี่คะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
คุณพี่คะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
คุณพี่คะ ดิฉันมาสมัครงานนะคะ แต่พูดกับพี่คนเมื่อกี้ที่หัว อ้าวทำไมหน้าพี่บุบอะคะ เฮ้ย
คุณก็อยู่กับผมเมื่อกี้เพื่อนที่ตอนคุณโดนตีน่ะ
ไม่ใช่เลยครับ
เออแล้วคุณตีผม
<laughs> อ๋อ ทดสอบระบบ
ด่าเอ้ย
ทดสอบระบบ
นี่ จะบอกแล้วคุณเป็นสายเอ้ยอะไร
เฮ้ยทำไมเงินหายรัวๆเลยเนี่ย
คุณ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ดูดิอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะเออ
อะไรอะ
It's a magic
ไหนพวกนายมาก็ดีแล้วขนของเข้าร้าน
โอ้โห โอ้มาถึง คือจ้างผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไหนครับไหนครับไหนครับ
นี่คือจ้างผมแล้ว
ใช่ ฉันจ้างฉันจ้างฉันจ้าง
โอเคสบาย
จ้างให้ขนน่ะ
อ้าว
เดโอเคพูดอย่างงี้
แล้วค่อยสัมภาษณ์กันใหม่นะฉันจะดูว่าหน่วยก้านพวกเธอน่ะมีหรือเปล่า
สวยเลย อืมเอา เอา เอา
เชลนี่พอใช้ไหมครับเนี่ย
เอา
ไม่พอเดี๋ยวสั่งใหม่
เอา เอา เอา
เขามีไฟเหมือนกันนะคะ
ติดสปีดสุดๆไปเลย
ผมแข็งแรงพอไหมครับ
โอเคนายแข็งแรงพอที่จะฟาดฉันได้ด้วยล่ะประเด็นนะนะ
เฮ้ยใครเอากล่องมาวาง
โทษที แค่สงสัยอ๋อ
มันจะวางตู้เย็น
มัน อ๋อ คือเราไม่จำเป็นต้องเดินถือของมาเติมแบบสมจริงใช่ไหม คือเราแค่เอาหน้าจู้ตู้ หน้าจู้ตู้ แล้วก็
หน้าจู้ตู้อ่ะ
เอาหน้าจู้ตู้แล้วก็คือเติมของได้เลยเหรอคะหัวหน้า เกิดอะไรขึ้นวะ
คุณต้องเติมให้ถูก type น่ะ
นายดูนะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า type ไหนเป็น
อย่าลืมเอากล่องไปทิ้งขยะข้างหลังด้วยนะ
type ไหน หัวหน้าเขาไม่สั่งมานะเขาให้ศึกษาเอาเอง
ใช่หัวหน้างานแบบนี้แหละที่ชอบกันไม่ใช่เหรอ เรียนรู้กันเองฉันไม่สอนหรอก
<laughs>
เขาจะไม่พูดอย่างนั้นพี่เสก
เรียบร้อย มาโอ้คุณชาบูโอเฮเฟ่
อันนึงนะ
คุณมาทางนี้
ครับผม นี่คือเราต้องยืนตรงนี้เหรอครับ
เวลาลูกค้ามาถึงน่ะลูก
ลูก
ค้าจะวางของฝั่งนี้
ครับผม
แล้วเราก็จะต้อง ซึ่งกดราคาให้ถูก
ผมไม่รับตำแหน่งนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้คุณต้องรับมาเป็น
<laughs>
ข้อบังคับคุณพยักหน้าทำไม คุณไม่พอใจเหรอ
อ๋อ รับทราบครับ รับทราบครับกำลังตั้งใจเรียน
อ๋อ โอเค
อย่าเถียงรุ่นพี่อย่าเถียงรุ่นพี่
งานอยู่
ร้านเราทำธุรกิจร่ำรวย
โอเคฉันขึ้นราคาหมดแล้วเตรียมเปิดร้านค้าได้
ดูจากการขึ้นราคาของหัวหน้าแล้วเราน่าจะไม่ต้องทำงานหนักอะ
โอเค งั้นเราไปแล้วลาออกแล้ว
เตรียมเจ๊งไปหาที่ทำงานใหม่โอโซเซโย
ร้าน
ราชาเศรษฐศาสตร์ดีค่ะ พี่สาวผมทองนะคะ สามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะคะ พี่ข้างของราคาไม่แพงค่ะ ถูกที่สุดในย่านนี้แล้ว เพราะว่ามันอยู่ร้านเดียว เชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
เอเมทัลชีสอยากได้ชีสเหรอ
ชาบูโอเฮเฟ่ มาลองเครื่องนี้
ติด ติด
เราต้องสั่งของที่ลูกค้าต้องการ อ้าว ติดอะไรวะ
ต้องทอนเท่าไหร่อ่ะ
ติดไม้กวาด
ถ้าเป็นเงินสดคุณต้องดูบรรทัดที่สองว่า
ต้องทอน10
โอเค ผู้จัดการต้องมาคิดตังค์เองแล้ว
1
ทำไมพวกเธอทำกันอย่างงี้
7 5
ผมสอนงานอยู่คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มี
ทอนเท่าไหร่วะ
คุณใจเย็นๆคุณชาบูโอเฮเฟ่คุณแค่ดูบรรทัดที่สองใจเย็นๆนะเราอย่าเพิ่งโมโหกับลูกค้า
<laughs> อ้าวเข้าใจแล้วจิ้มไม่ถูก
อา
いらっしゃいませご覧くださいเฮ้ยฝันอยากเป็นพนักงานแคชเชียร์มานานในที่สุด
ฝันก็เป็นจริง
เคาน์เตอร์นี้ว่างครับเคาน์เตอร์นี้ว่างครับหัวหน้าเดี๋ยวๆๆตังค์เราเหลือหัวหน้าใจเย็นตังค์เรา
เราไม่มีเราทำงานตั้งนานเราได้เงินเดือนไหมเนี่ย
หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าตังค์เราหายไปไหนหมด
เราจะได้เงินเดือนไหม
เพลินไปหน่อย ขอโทษที
หัวหน้า
สั่งย้ำสั่งย้ำ
หัวหน้าวัน
เลย
วันแรกหัวหน้าล่อคนไปเท่าไรแล้วนะ
ขาดทุนแหละดูทรงละ
ขาดทุนเรียบร้อย ค่าแรงค้างไว้ก่อนแล้ว
โอ้
ได้ครับ
ทำงานแบบใด
ได้ครับพิเศษ
Black Company this Black Company Oh my god everyone
คุณจะทำเป็นหลับหูหลับตาไปข้างหนึ่งแล้วนะหวังว่าคุณจะมีจ่ายผมในเร็วๆนี้
แน่นอน ฉันมีให้แน่ ฉันจะให้โบนัสพวกนายอย่างงาม เงินประมาณ เงิน 10 เดือนบวกอีก 100,000
นี่คือจ้างออกใช่ไหม
เฮ้ย
อืม
โอ้โหติดลบ
ขอโทษนะ ทุกคน
4,000
เดี๋ยวนะเดี๋ยวๆๆๆเดี๋ยวๆ
คิดไปเองพวกนายอะ
ถ้าสวัสดิการไม่ดีจริงผมไม่อยู่ต่อนะครับเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะให้
เคาน์เตอร์นี้ว่างครับ
โบนัสกับเงินเดือนต้องหลายเดือนผมเลยต้องทนอยู่ต่อนะคะไล่ลงมาที
ถ้าจ้างรายวันนี่ผมลาออกแล้วนะครับเนี่ยดีหน่อยจ้างรายเดือนแม่
สบายใจวันแรกยังไม่เห็นเงินเลยทำงานตั้งแต่8 โมงเช้า4 ทุ่มมาหลายวันแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้เขาให้โอทีป่ะนะ
ทำไมหัวหน้าหัวเราะอร่อยจังเลยหัวหน้า
หัวเราะเหมือนแบบ
มีความ
มันเหมิดกับชีวิตจริงยังไงก็ไม่รู้
<chuckles> ฉันมีความสุขที่ลูกน้องฉันมีความสุข <chuckles>
ผมมีความสุขเหรอคุณบอกผมมีความสุขเลยครับเนี่ยไม่น่ามาสมัครเลยกวาดโรงหนังก็ดีอยู่แล้ว
เชลฟ์ทางขวาที่วางข้าวไฟไม่สว่างครับ โอเค กรมแรงงานเขาบอกว่าไฟไม่สว่างครับ
พวกหน่วยงานรัฐเขาก็บอกแต่เรื่องของกฎหมายของเขาอะเนาะเขาก็ไม่สนใจหรอกว่าถ้าเจ้าของธุรกิจเอาเงินไปซื้อหลอดไฟอะจะมีตังค์จ่ายเงินเดือนพนักงานหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ย พนักงานตรงนี้ไฟมืดไหม
ก็ยังได้อยู่ทนทำงานมืดๆก็ได้
โอ๊ยสว่างมากอะมันจ้าเสียเหลือเกินโอ้โฮไม่เคยจ้าอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
ใช่ จริงครับใช่เลยครับ
เน้นมาเร็ว บอกเลยครับ
ทำไมมันดูวุ่นวายจังวะ
กิจการกำลังไปด้วยดีครับนี่เห็นไหมกรมแรงงานบอกแล้วไปด้วยดีเฮ้ยไอเด็กใหม่มานี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะ
ปิดร้าน
ผู้จัดการร้านอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ทอนเงินลูกค้าเลย
เย้
เย้
โอ้โห
เห็นไหมผมบอกแล้วพวกคุณน่ะ
อืม
คุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับร้านนี้ไหม
เพื่อฮวงจุ้ยที่ดี
ร้านเราเหรอร้านเราขายไม้กวาดอะแบบเนี้ย
โอ๊ยโอ๊ย เราเป็นอะไรอ่ะ
ก็ขายไม้กวาดอะแบบเนี้ย
เอาล่ะ
เมื่อกี้เหรอโอ๊ย
ไอเด็กคนนี้มันไม่มันเป็นเด็กขี้อายฉันจะให้
โอ๊ย
เธอเป็นพี่เลี้ยงเขาแล้วกันนะหน่อง
ฮะ อ่ะรับแล้วเหรอคะเขายังไม่แนะนำตัวเลย
เจ็บ
เขาเป็นเด็กขี้
<laughs> เขาจะทำร้ายผู้จักรครับผมก็เลยจัดการให้เลยเมื่อกี้
สุดยอดมือขวาของผม
โอ้ยมันเดินผ่านมา
<laughs>
เอ๊ะทำไมร้านนี้รับน้องแรงจังเลยผู้จัดการ
เอาล่ะนู่นเดินตามรุ่นพี่ไปให้รุ่นพี่สอนงานนะ
อืมคุณลูกค้าแปลกๆนะคะลูกค้าซื้อโซดากับชีสอะค่ะ ลูกค้าจะเอาไปทำอะไรคะ
จะทำเลยก็เรื่องของลูกค้าค่ะ
คุณอย่าไปสงสัยเขาเขามาซื้อกันดีแค่ไหนนะ
อืมคุณลูกค้าคะโอ้ว้าววันนี้น่าจะมีปาร์ตี้ใช่ไหมคะ รู้สึกสั่งเบียร์เยอะจังเลยอะค่ะ อุ้ยลูกค้าซื้อเยอะแถมเงินให้อีก1 บาท เอาไปเลยจ้า
เจ๋งเจ๋ง
ถ้าร้านไม่ได้กำไรก็น่าจะเช็คได้ตอนท้ายแหละว่าใครคิดเงินผิดเท่าไหร่
เราคุณไม่เข้าใจหรอลูกค้าเขาอาจจะมี bad day อะพอเขามาร้านเราเขาเจอแบบเนี้ยเขาจะแบบเฮ้ยร้านนี้มันดีว่ะ อ่าทำไมร้านมืดจังเลยอะคะ
สุดยอดครับ
ทำไม
อย่าพูดคำว่ามืดอย่าพูดคำว่ามืด
อืม ออกจะสว่าง
อ๋อถ้า
อย่า
คุณ
พูดอย่าง
พูดอย่าพูด
บ้าหรือ
นี้
อย่าพูดคำว่ามืดใน
เปล่า
เพราะมัน
ร้าน
<clears throat> ถ้าพูดแบบนี้
เพราะมันมืด
ว่า
แล้ว
จริง
เออคุณรู้
ก็
อะ
ไหมเงินเดือนเราหายไปกับหลอดไฟกี่ดวงแล้ว
<laughs> โอ้โหสว่างขึ้นมาทันตาเห็น
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เลย
บ้าเออคุณอยากได้
ไม่ได้อะ
โอ๊ย
ไหมน่ะเงินเดือนอะอยากได้ไหม
นี่ เออจริง คุณลูกค้า
ไม่เห็นได้เลย
ไม่ไปทำการทำงานเหรอคะเดินซื้อกันทั้งวันเลย
ได้
อ้าว
อืม